สวัสดีครับ อันนี้ลูกค้าก็ส่งงานมานะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สแตนเลสอลูมิเนียม ลูกค้าจะให้ลดขนาดท่อสแตนเลสสวมเข้ากับท่ออลูมิเนียมนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้โจทย์ลูกค้าให้ลดจากปลายเข้ามาห้าเซนนะครับ ให้ใส่รูนี้ โอเคครับ เรียบร้อย ครับ